โอเคครับ นี่ก็ สามแยกบ้านหันครับสำหรับ สำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ยผมจะไม่เที่ยว ไม่ไปเที่ยวในวันที่ ช่วงหยุดยาวนะครับ เพราะว่า เข็ดหลายครั้งแล้วครับ เพราะว่าไป แย่งกันกิน แย่งกันใช้ แย่งกันช็อป แย่งกันนอน ที่พักเต็ม นะครับ ไป ถ้าจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ เพราะว่าหลายคนครับไปแล้วรถติดหงุดหงิด ไปแล้วไม่มีที่พัก นะ ไม่ได้ศึกษาไม่ได้นี่ก่อนไป เห็นเขาก็ไปจองโรงแรมไหนเต็มหมดครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมถึงจะ เวลาจะไปเที่ยว ก็อย่างว่านะครับ <laughs> คนในทำงานเขาก็ วันหยุดเนาะ คนที่มีเจ้าของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวมันก็ อยากจะไปก็ไปได้ตอนไหนก็ได้คนสำหรับคนที่ทำงานแล้วก็ ต้องรอวันหยุดอย่างเดียว ก็สำหรับผมเองแล้วไม่ไม่ไม่เที่ยวในวันหยุดครับ จะไปก็ไปช่วงที่ ไม่มีคน มันจะสนุกกว่านะครับ นี่ครับ สองฝั่งก็ ขยายเลนเพิ่มครับ เข้ามาในเขตนี้ก็ต้อง ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่ากำลังก่อสร้างกำลัง ปรับ ถนนกันใหม่ ทำเกาะกลาง นะครับ โอ้โห ฝุ่นเยอะเลยครับ มาโอเคครับ